ดอนสวรรค์ต้องเป็นของลูกของหลานเราต่อไป
ช่วยร่วมกันคัดค้านด้วยนะคะ
คัดค้านอยู่แล้วเหรอที่ตลาดนี่ทั้งตลาดเลยไม่ยอมเมื่อคืนที่คุยกันแล้วจะให้ใครไปทำไมของบ้านเรา หวงแหน นะคะ ห้ามให้ใครเด็ดขาด
ไม่เห็นด้วยเลย
ไม่เห็นด้วยกับ
การออกโฉนด
กับการที่จะออกโฉนดเข้าไปครอบครองอันนี้มันที่สาธารณะไม่ใช่เหรอ
คนกล้าของคนสกลนครไปทุกที่ ที่มีปัญหา ผมจะให้เจี๊ยบถือเอกสารสำคัญชุดนี้เอาไว้ ถ้าใครเห็นเอกสารแบบนี้พรุ่งนี้ข่าวหน้าหนึ่งเราได้ดอนสวรรค์คืนแน่นอนครับท่านทั้งหลาย
ฝ่ายที่ได้ประโยชน์รอบหนองหานกับฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยที่จะมีวัดร้างที่ดอนสวรรค์ นะครับ ถ้ากระบวนการกระทำอย่างนี้มันเหมือนจะทำเกิดความแตกแยกของชุมชนของคนสกลนคร เป็นสิ่งที่ไม่น่ากระทำอย่างยิ่งซึ่งพวกเราได้เน้นตัวนี้ไปพอสมควรหลังจากนั้นแล้วเราก็ไปกันที่ ทำเนียบรัฐบาลเพื่อไปขอพบ ท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีที่กำกับดูแลสำนักพุทธศาสนาแห่งชาติแต่ก็ไม่ได้พบนะครับเพราะว่าเราประสานไปก่อนล่วงหน้าแล้วก็ ไม่สะดวกที่จะให้คณะ เราไปเหมือนเป็นลักษณะม็อบไปนะครับประมาณ100 คนนะครับรถ2รถบัส แล้วก็ เลยให้ไม่ให้เข้าด้วยนะทำเนียบก็ต้องยืนรออยู่ข้างนอกประตู4ซึ่งเป็นประตูที่เจ้าที่ทำเนียบเขาเดินเข้าออก <coughs> นะครับ และประตูที่สำหรับให้ไม่ต้องผ่านสื่อ ส่วนใหญ่ที่อยู่ที่รังนกกระจอกด้านหน้านะครับ ก็มีเจ้าที่ออกมารับเรื่องแล้วก็ ยืนรอมาชั่วโมงหนึ่ง ก็ได้ เจ้าทางฝ่ายราชการมาบอกเราบอกต้องการฝ่ายการเมืองฝ่ายราชการเราไม่เอา เพราะว่าฝ่ายราชการบางกลัวดึงเรื่องช้าต้องตามขั้นตอนและฝ่ายการเมืองจะรวบรัด ได้ไวขึ้น ก็เลยรองเลขาธิการสำนักนายกรัฐมนตรีก็คือคุณสุพรมารับเรื่อง แล้วก็ยืนยันว่าจะนำเรื่องนี้เสนอท่านรัฐมนตรีหลังจากประชุมครม.เสร็จทันที
ท่านประธานท่านคณะกรรมการน้องนะครับเครือข่ายรักดอนสวรรค์เพื่อไทยสกลและพี่น้องชาวจังหวัดสกลนครที่เคารพทุกท่านครับ ผมเองก็เพิ่งทราบเรื่องว่าท่านมาเพราะไม่ได้มีการนัดหมายกันล่วงหน้าต้องขออภัยอาจจะมีการต้อนรับนะครับสู้ไม่ค่อยเรียบร้อยอะไรต่างๆเพราะวันนี้ไม่มีการประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับทางเจ้าที่อาจจะเคร่งครัดในเรื่องของพี่น้องก็มากันหลายกลุ่มวันนี้ตั้งแต่เช้ามาเนี่ยก็ประมาณ 6-7 กลุ่มนะฮะแล้วก็บังเอิญว่าผมกำลังจะเข้าประชุมนะครับ อีกคณะหนึ่งพอดีทราบข่าวว่าพี่ชายผมท่านเอกพรมาเยี่ยมพาพี่น้องสกลนครมาเยี่ยมในฐานะท่านเป็นตัวแทนของพี่น้องชาวสกลนครด้วยก็เลยนะครับรีบออกจากห้องประชุมนะครับและมารับเรื่องก่อนเพราะอย่างน้อยที่สุดนะครับปัญหา พี่น้องชาวดอนสวรรค์พี่น้องชาวสกลนครอำเภอเมืองสกลนครมาวันนี้นั้นนะครับผมจะรีบนำเรื่องนี้นะครับหลังจากที่ท่านไปพบท่านรองผอ.นะครับสำนักพุทธศาสนาแล้วเนี่ยผมเองก็จะรีบกราบเรียนท่านนิวัฒน์ธำรงในวันนี้เลยนะครับจะเอาเรื่องนี้กราบเรียนท่านในวันนี้ทันทีนะครับ ท่านเดี๋ยวท่านออกจากห้องคอรบปั๊บผมนะครับนำเรื่องส่งกราบเรียนท่านทันทีขอให้สบายใจแล้วก็ผมเองกับท่านเอกพรมีอะไรก็ติดต่อกันอยู่นะครับมีอะไรส่งข่าวความคืบหน้าให้กับท่านรัฐมนตรีเอกพรสสของพี่น้องสกลนครขวัญใจพี่น้องชาวสกลนครดีไหมครับ ดีนะฮะ อย่างนั้นวันนี้ผมขออนุญาตรับเรื่องก่อนนะครับแล้วก็จะประสานงานแล้วก็จะติดตามผลให้คืบหน้าโดยเร่งด่วนนะครับอย่างไรก็แล้วแต่ต้องขอขอบคุณพี่น้องนะครับที่มา ถือว่ามาเยี่ยมแล้วกันนะครับไม่ได้มาประท้วงไม่ได้ไปมาม็อบอะไรทั้งสิ้นวันนี้ มาเยี่ยมให้กำลังใจแล้วก็มาติดตามรักษาผลประโยชน์ให้กับพี่น้องชาวดอนสวรรค์ชาวสกลนครนะครับก็ต้องขอขอบคุณที่มอบเสื้อให้ผมถึง3ตัวเดี๋ยวผมจะไปฝากท่านนิวัฒน์ธำรงสักตัวนะฮะ ขอขอบคุณทุกท่านครับขอขอบคุณครับขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับ
นะครับ แล้วก็ ทางเราบอกอย่างน้อยที่สุดให้เวลา1 เดือนคือวันที่ 1 มิถุนาต้องได้คำตอบว่าจะออกมาแบบไหน นะครับ เพราะฉะนั้นมีเวลาที่จะสอบถามเพิ่มเติมอะไรภายใน1 เดือนที่เข้าสู่กระบวนการตัดสินใจของฝ่ายบริหารเกี่ยวกับเรื่องนี้ นะครับโดยคุณเอกพรรักความสุขนะครับซึ่งมีเป็นนักการเมืองเก่าก็สามารถมี สายสัมพันธ์ที่จะ เชิญ ทางฝ่ายการเมืองมารับหนังสือได้ แล้วก็เป็นคนเน้นย้ำตอนจบอีกครั้งว่า1 มิถุนา 2556 นี้จะต้องได้รับคำตอบ นะครับ ทำไมไม่มาบอกว่า7 วันเป็นวันมันเป็นการบีบมากเกินไปเหลือเวลาวัน1 เดือนเราจะได้มีข้อมูลสงสัยแลกเปลี่ยนกันจริงๆจังๆทันทีไม่ใช่เตะเขียนเป็นหนังสือโยนไปโยนมาถามไปถามมากี่ปีก็ไม่จบนะครับ นั่นมันเพราะเราเว้นมา 7-8 เดือนแล้วเรื่องยังไม่ถึงไหนแล้วกลับมานับหนึ่งใหม่โดยจะออกโฉนดอีกนั่นเป็นข้อที่พวกเรารู้สึกว่าถ้าขืนทำอย่างนี้ต่อไป มันไม่ได้แน่พวกเราก็คงมีแรงไม่มีแรงที่จะไปยืนหยัดสู้ได้ยาวนานขนาดนั้นแล้วก็จะจนกว่าพวกเราลืมเลือนอ่อนล้าไปเขาก็แอบบอกโฉนดที่ดินอีก นะครับ
มีแนวทางยังไง
ผมเชื่อนะครับเชื่อว่าส่วนตัวนะโดยส่วนตัวเชื่อว่าเวลา1 เดือนเนี้ยเอกสารข้อมูลเราให้ไปเขาถามมาเราตอบ เราจะตอบชี้แจงเราเชื่อมั่นเพราะทุกอย่างไม่ว่าข้อเท็จจริงทางกฎหมายหรือว่าทางข้อเท็จจริงมันไม่เคยเป็นวัดมาก่อนดอนสวรรค์วัดร้างไม่มีแน่นอนจะไปออกโฉนดออกที่เป็นที่ธรณีสงฆ์ไม่ได้แน่นอนนะครับ นี่เราเชื่อมั่นอย่างนั้นคิดว่าด้วยเหตุด้วยผลแล้วเนี่ย เราก็จะมีกระบวนการระหว่างนี้เป็นกระบวนการที่จะขอให้ฝ่ายที่เห็นว่าควรเป็นวัด กับฝ่ายพวกเรามาเห็นวัดนี่มาดีเบตกันมา คุยกันด้วยเหตุด้วยผลนะครับโดยมีคนกลาง แล้วได้ประสานคุยไว้เรียบร้อยกับทางสื่อทาง ไทย PBS นะครับ ในรายการอะไร เสียงวรประชาชนจำไม่ได้ ครับเพื่อประชาธิปไตยอะไรนะของคุณไอ้นาตยาเป็นผู้ดำเนินรายการจะมาจัดที่สกลวันที่13เดือนนี้นะครับเดือนพฤษภาคม แล้วก็ให้พี่น้องได้ฟังทางวิทยุถ่ายทอดวิทยุแล้วก็ ไปดูเทปไปออกรายการของไทย PBS เขา ก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีเพราะไม่มีโอกาสได้เจอสองฝ่ายมานั่งถกต่อหน้าคนกลาง และคนกลางที่ว่าเอาสื่อมวลชนที่เป็นส่วนกลางจะดีกว่าเพราะเขาไม่ได้มีส่วนรู้ส่วนเห็นไม่มีส่วนได้เสียโดยตรงกับเรานะครับ แต่สิ่งรับทราบมาจากท่านรัฐมนตรีผ่าน ข้างในมาครับบอกว่า ถ้าเอาสำนักพุทธมาคุยกับคนสกลนครนี่ไม่ได้หรอกเพราะสำนักพุทธคือคู่กรณี ก็ได้อยู่ตรงนี้มาแล้วเราก็รู้สึกอุ่นใจนะครับอุ่นใจดีขึ้น แล้วหลังจากนั้นเรานักข่าวนั่งรถกลับก็มีโทรศัพท์แจ้งมาจากคุณเอกพรว่าทางคุณสุพร ได้โทรแจ้งมานะครับรองเลขาธิการสำนักนายกรัฐมนตรีโทรแจ้งมาว่า ได้นำเรื่องกลับเรียนท่านรัฐมนตรีเรียบร้อยแล้วท่านรับทราบแล้วและคิดว่าน่าจะ มีคำสั่งอะไรออกไปไวๆนี้ล่ะนะครับแต่ไวเมื่อไหร่ไม่รู้เราให้เวลาหนึ่งเดือนแล้วกันนะครับ เราก็จะทำความเข้าใจกับประชาชนในทั้งสองฝ่ายทั้งสองมิติแต่คนที่อยากให้เป็นและคนที่บอกว่าไม่ อยากให้เป็นวัดอยากเป็นสวนอยากให้เป็นที่สาธารณประโยชน์เหมือนเดิม ไม่ควรเป็นวัดกับฝ่ายที่อยากให้เป็นวัดนะครับเพื่อที่อะไรก็แล้วแต่นะครับคงเหตุผลของเขานะครับ ก็ไม่รู้ว่าเขาจะรับเชิญจากทาง พวกเราไหมว่ามาร่วมถกกัน ไม่ต้องไม่มาโต้แย้งนะมาคุย discuss กันมานั่ง ว่าคุณมีเหตุผลอะไรเหนือดีกว่ากันนะพี่น้องไม่ต้องตัดสินด้วยว่าถ้าพี่น้องตัดสินเอง ถ้าพี่น้องประชาชนตัดสินเองว่าควรจะเป็นวัดหรือไม่ควรเป็นวัดเพราะอะไรยังไงนะครับ นี่คือสิ่งที่จะมีขึ้นในวันที่13ที่นัดหมายกันไว้กับทางไทย PBS เขานะครับคงไม่มีปัญญาจะเดินไปทุกหลังคาเรือนได้ ต้องไปถามว่าแปลงนาให้ได้ประโยชน์บ้างคงไม่ได้นะครับ ก็คงพยายามไปนะครับแต่จะได้ครบคงไม่ได้ครบ เพราะจะมีปัญหาก็ด้านโซนตะวันออก นะครับโซนตะวันออกจะมีปัญหาอยู่ โซนตะวันตกไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่มีน้อยถ้าเอานสรนะฮะแต่ถ้าเอาพระราชกฤษฎีกาปี84โอ้โหเยอะเลยครับไม่ว่าโซนตะวันออกตะวันตกเจอหมดยกเว้นตัวในเมือง